This club is closed.
<laughs> แป๊บหนึ่ง
This club is closed.
ได้ไหมอ่ะหรือว่าเอาเพลงอื่นไหม เริ่มแล้วเอ้ย มันสั้นนะเพลงมันสั้นอ่ะ บางคนดุผมดุร้องเลยหนูไม่ร้องหรอกแต่หนูจะนอย ไม่ร้องหรอกแต่หนูจะนอย เอาอย่าง แล้วหนูไม่ได้ซ้อมเลยอะวันเนี้ยหนูไม่ว่างทั้งวัน
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเจ๊ตุ้มเลงแน่ๆเชียว ไปแล้วมันกำลังแรงมาตั้งแฟนมาบอกคืนนี้ไม่แต่ ต้องทำยังไง คนก็มาคนตีก็มาดูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยั่วแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนยะ เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว
ได้ไหม
โอ้เมาแล้วก็ฟังหู
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ไม่รู้เดี๋ยวเอาเราโยนราดหูอีกหนึ่ง
ชุดหนูมันไม่สวยหรอ
วันคุณร้องงอ
ชุดหนูไม่ได้หรอวันเนี้ย
ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวะ เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ดูกระโปรง กระโปรงคือแบบ กระโปรงหลวมมากหนูสั่ง S X S แล้วนะแต่ว่า แต่มันหลวม ได้ตามอารมณ์เรา ไปเปลี่ยนมาให้พี่พี คือจะให้หนูเปลี่ยนกางเกง อ่ะเดี๋ยวมีใครส่งมาอีกครั้งหนึ่งเก้าสิบเก้าจะหนูไปเปลี่ยนกางเกง หนูจะไปเปลี่ยนกางเกงเลย ตอนนี้นึกก่อนว่าจะใส่ตัวไหนดี อ่ะคลิปไว้โอ้โหพี่ดิวไอ้เต้า ไอ้เต้าค่ะ